ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับ ninie channel อีกแล้วนะคะ นานมากเลยที่ไม่ได้รีวิวสกินแคร์นะคะ ช่วงนี้ยุ่งๆนะคะ ให้อภัยด้วยนะคะ เป็นคนที่มีธุรกิจส่วนตัวหลายๆอย่างเนาะ วันนี้ค่ะ ได้รับการติดต่อมาจาก Holika Holika Thailand ค่ะ บอกว่าจะมีสินค้าที่เป็นสกินแคร์ออกมาใหม่นะคะ อยากจะส่งมาให้ลองใช้เอ๊ะ เราจะลองใช้คนเดียวเนี่ย เก็บไว้คนเดียวเนี่ย เราก็รู้สึกว่าไม่อยากจะทำแบบนั้น เราก็เลยเอามารีวิวดีกว่านะคะตอนนี้อย่างแรกนะคะ ขอขอบคุณ Holika Holika Thailand ก่อนนะคะ ที่ส่งผลิตภัณฑ์มาให้ทดลองใช้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะรีวิวนะคะนำเสนอพร้อมๆกับแบ่งปันไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ว่าตัวสกินแคร์ตัวใหม่นี้คืออะไรและใช้อย่างไรค่ะจาก Holika Holika Thailand ถึงคุณคิม เนื่องจากทาง Holika Holika Thailand มีผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามาใหม่ ชื่อว่า Penta Madeca Cream เป็นครีมที่ช่วยรักษาในเรื่องของจุดด่างดำ ลดรอยแดง และช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสด้วยนะคะ จึงขอแนะนำผลิตภัณฑ์นี้ให้กับคุณคิมรู้จักและหากคุณคิมสนใจ ทดลองใช้หรือรีวิวให้ทางแบรนด์ ทางเราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง จึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ Holika Holika Thailand น่ารักมากค่ะ รีวิวให้เลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามา unbox กันค่ะ มาดูหน้ากล่องกันนะคะ กล่องเขาจะมาเป็นสีนี้เลยค่ะ น่ารักมากๆนะคะ เขียนชัดเจนเลยว่าตัวนี้ใช้ทำอะไรนะคะ ด้านข้างนะคะจะไปในเรื่องของส่วนผสมนะคะ แล้วก็วิธีการใช้เนี่ย ใครแพ้อะไรก็สามารถที่จะดูตรงนี้ได้นะ ถ้าจำได้นะว่าสารเคมีที่ตัวเองแพ้นั้นคืออะไรนะคะ ดูตรงนี้นะคะ ข้างหลังนะคะก็จะเป็นฉลากภาษาไทยนะคะ ที่บ่งบอกว่าใช้ยังไงนะคะ และตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ คือถ้าเพื่อนๆเปิดใช้นะคะ ควรจะใช้ให้หมดภายใน 12 เดือนนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเสื่อมสภาพไปนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นฉลากภาษาเกาหลีนะคะ เพราะว่า Holika Holika เนี่ยเป็นประเทศเกาหลีผลิตนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ มาเรามาแกะกล่องกันนะคะ ด้านนี้นะคะอยากจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเขามีซีลอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตอนซื้อเนี่ยสังเกตด้วยนะว่าจะต้องไม่โดนแกะนะคะ จากการที่ลองทาบนฝ่ามือดูแล้วนะคะ ทุกคนพบว่าเขาว่าไม่มีสีไม่มีกลิ่นด้วย เพราะฉะนั้นคนที่แพ้ง่ายในเรื่องของสีหรือว่าน้ำหอมเนี่ยน่าจะใช้ได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ Holika Holika Thailand ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Brightening Care Madeca Cream นะคะ หลักๆเลยนะคะทำงาน 3 อย่างก็คือช่วยซ่อมแซมผิวเสื่อมสภาพ ให้ผิวกลับมาแข็งแรง แล้วก็ช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาทาเนี่ยจะทาทั้งหน้าเลยก็ได้นะคะ หรือจะทาเฉพาะตรงที่เป็นจุดที่เรามีปัญหาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งส่วนผสมหลักของเขานะคะ ก็คือใบบัวบก 5 ชนิดนั่นเองค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ผสมกันแบบมั่วๆไม่มีหลักการนะคะ แต่เขาได้การรับรองความปลอดภัยนะคะว่ามีอันตรายน้อยที่สุดด้วยค่ะ และในขั้นตอนของการทำวิจัยตัวนี้นะคะ เขาได้ให้กลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้หญิงนะคะ มีอายุตั้งแต่ 18 ถึง 60 ปีเนี่ยทดลองใช้เป็นเวลา 8 สัปดาห์นะคะ ก็ค้นพบว่าบริเวณใต้วงแขนที่เขาให้ทาเนี่ยค่ะ มีความกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนขึ้นค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะจะขอทาไปแล้วก็อธิบายไปเลยนะคะ ว่าถ้าเราใช้เขาเนี่ยครบ 8 สัปดาห์นะคะ หรือว่าใช้เขาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะ เพื่อนๆจะได้อะไรนะคะ ผลลัพธ์แล้วก็ผิวของเราจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ คือตัวนี้นะคะเขาเกิดมาเป็นสายรักษาจริงๆนะคะ ก็คือรักษาใบหน้าให้ดีขึ้นจากอาการอักเสบต่างๆนะคะ รอยแดงนะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นได้ด้วยค่ะนะคะ นี่ทาทั้งหน้าเลยนะคะ นี่คิดว่า เริ่มแรกๆเนี่ยเราควรจะทาทั้งหน้านะ หลังจากนั้นเนี่ย 3-4 สัปดาห์เมื่อผิวหน้าดีขึ้นแล้วนะคะ เราอาจจะเลือกบริเวณได้บริเวณที่มีปัญหาในจุดนั้นนะคะ ก็ทาเน้นเป็นพิเศษนะคะ ซึมหมดแล้วเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะมากเลยนะ คือเขาจะให้ความชุ่มชื้นมากกว่า ไม่ใช่แนวเหนียวเหนอะหนะหรือว่าแบบเลอะเทอะหรือว่าเยิ้มนะคะ เกลี่ยง่ายมาก น้องๆมัธยมนะคะ ที่กำลังเรียนอยู่ใครที่มีปัญหาสิวเนี่ยปรึกษาพี่นีเยอะมากเลยพี่นีคิดว่าตัวนี้ช่วยได้นะคะ ช่วยแต้มหัวสิวนะคะ เพราะว่าเขามีการช่วยลดการอักเสบของสิวได้ด้วยนะคะ แล้วก็ผิวได้ด้วยค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องสิวเนี่ยจะไม่ชอบทาอะไรที่มันเยิ้มตัวนี้ก็จะไม่มันเยิ้มค่ะ ทาแล้วเขาจะซึมเข้าไปเลยค่ะ ไม่ใช่แค่น้องๆนักศึกษานะคะ แต่ว่าคนที่ทำงานแล้วคนที่มีอายุแล้วนะคะ ก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าตัวนี้เขาจะช่วยทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้น เพราะว่าเขาจะไปลดเม็ดสีนะคะ รวมถึงคนที่มีใบหน้าหมองคล้ำจากการที่ไม่ได้ดูแลตัวเองมาดีๆเนี่ย ก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นครีมกู้หน้าได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับท่านไหนนะคะ ที่ขาดการดูแลรักษาผิวหน้ามาเป็นเวลานานๆเนี่ย ก็จะทำให้เกิดริ้วรอยง่ายกว่าคนที่ดูแลผิวหน้าดีๆนะคะ สำหรับ Brightening Care Madeca Cream ตัวนี้นะคะมินี่ถือว่าเป็นครีมที่ใช้ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะเลย เพราะว่าสีเขาก็ไม่ใส่น้ำหอมเขาก็ไม่ใส่นะคะ ตัวเนื้อครีมเนี่ยบางเบาใช้ง่ายค่ะ เหมาะกับน้องๆและคนที่ผิวอ่อนโยนนะคะ ถ้าสนใจนะคะสามารถสอบถามกันได้เลยนะคะที่ Facebook ของ Holika Holika นะคะ Twitter แล้วก็ Instagram ค่ะพี่นีขึ้นให้ตรงนี้เลยค่ะ สะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อได้เลยนะคะ วันนี้นะคะพี่นีขอลาไปพร้อมกับ Holika Holika Thailand แล้วค่ะ คลิปหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจอย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ